มีการขาดด้วยค่ะ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยนอกบ้านเล่นน้ำเสร็จใช่ไหม มาดูพี่เขาทำเนี่ยเห็นไหม พี่ก็จะทำกะเพรา วันนี้นะ พี่เขาจะทำกะเพราเนื้อใช่ไหมคะ
มีเนื้อมีกบมีไข่ปลาหมึก
เนื้อ อ๋อนี่
มีแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาปลากาย
อันนี้แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายเกิดเป็นผู้หญิงสวยนี่ก็แบบว่าเหนื่อยนิดนึงนะคะ เออ <laughs> นี่ อันนี้อะไรคะกะเพรากบ
กบค่ะ
อือหือ ใครไม่กินก็บ้าแล้ว ขาเริ่มเลย ฉันเนี่ยกิน
มีไข่ปลาหมึกค่ะ จานนี้ห้าสิบเหรียญค่ะ
อันนี้ไข่ปลาหมึก จานนี้อยู่ประมาณห้าสิบเหรียญนะคะ
นี่แหละห้าสิบเหรียญล้วนๆหม้อนี้
ห้าสิบเหรียญล้วนๆคือหม้อนี้โอเค นี่ไงคะ วันหยุดที่ไม่ได้หยุด วันหยุดก็ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย เป็นผู้หญิงเกิดมาเป็นผู้หญิงสวยนี่มันก็ต้องเก่งทุกทุกด้านเลยนะคะ อาหารก็ต้องเก่ง ดื่มเก่งด้วยใช่ไหมคะ ใช่ <laughs> เขาบอกดื่มเก่งด้วย โอ้โห นี่ค่ะ นี่คือเสร็จแล้วนะคะ พร้อมกิน ก็บอกว่าถ้าน้องเสร็จแล้วน้องก็มากินได้เลยนะคะ เรามีตู้ไวน์ สำหรับ ที่จะกินวันนี้นะคะ พี่ก็ซื้อมาเพิ่มสามขวด มันจะหมดแล้วเดี๋ยวเราต้องไปซื้อมาเพิ่มอีกนะคะ